อันนี้มาแล้วแต่บุญ ดูเรื่องแล้วแต่บุญแต่กรรมหน่อยนะ คุณว่าแล้วแต่บุญหรือว่าอะไร ผมว่ามันไม่ใช่นึกออกปะทำบุญส่วนทำบุญครับ กรรมส่วนกรรม ไอ้ติดมาจากไหน นั่นอีกเรื่องนึง บางคนติดมาจากพ่อแม่ บางคนติดมาจาก อ่ะ มีลูกค้าผมอยู่คนหนึ่ง อยู่ลำพูน อยู่ลำพูน คนนี้ก็ยังจ่ายไม่ครบ แต่ผมก็ช่วยไปเยอะ เพราะว่าผมทักแล้วมันโดนไปเยอะ นึกออกปะ ตอนแรกเขาเจอผม คนนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าเขาพิการเรื่องมือหรืออะไรเนี่ยแหละ เออ ผมจำไม่ได้ เพราะตัวจริงผมก็ยังไม่เจอ แต่แบบคุยหลังบ้านก็มีคุยใช่ปะ ปัญหาคือของเขา เจ้ากรรมนายเวรคนแรกน่าจะเป็นไอ้ข้างบ้าน เป็นหมอดูข้างบ้านครับ เปลี่ยนเบอร์ให้ พอผมอ่านไปเห็นว่า เฮ้ย เบอร์มันเป็นศัตรูคู่ครอง ผมก็บอกว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยคุณแม่งทะเลาะกันตลอดเลยนี่ แฟนนะแฟนเขากับแฟนใช่ไหม พอดูไปเสร็จแบบนั้น เขาก็บอกว่า เออ ใช่ คุยไม่ถึงห้านาที แล้วตอนนี้คืออยู่ในบ้านแต่แยกกันคนละมุม นึกออกไหม แต่พอผมบอกว่า เฮ้ย มันมีจังหวะที่ผมเช็คได้ว่า เอ้ย เขาไปเจอโดน โดนของ แล้วเบ็ดเสร็จก็อ่ะไปให้เช็ค สุดท้ายไปเช็คเสร็จปุ๊บ รู้ว่าโดนจากไอ้ข้างบ้าน หมอดูนั่นแหละ ทำของใส่ ผมบอกว่า เออ นั่นแหละ แฟนอะโดน รีบๆไปแก้ ไม่รู้ว่ามันโดนอะไรมา แต่รีบๆไปแก้ ผมก็บอกที่แก้ไปนะ สามเดือนผ่านไปไม่แก้ สุดท้ายแฟนตุย แฟนตุยก็เหลือเงินมานิดหน่อยมั้ง แล้วก็เอามาทำ ก็มีเรื่องหนี้เรื่องอะไรพวกนี้โผล่เข้ามาใช่ป่ะ ผมก็บอกว่า โอเค อ่า ไปแก้ ยังไงก็ต้องไปแก้ เพราะผมเตือนมาแล้ว คุณโดนไปแล้ว แล้วคุณไม่ไปแก้ นะ เขาก็เลยไป แล้วไปในไหน ไปในวันโกนด้วยครับ ไปฟอกเลือดหรือไปทำอะไรที่โรงพยาบาลใช่ไหม อยู่ดีก็ติดเชื้อพุ่งไปเลย วัน วันโกนเลย คือมันจะแรงเฉพาะวันพระวันโกน ถ้าคุณโดนของแล้วคุณไปนะ แต่ทีนี้พอเขาไปแก้เสร็จใช่ป่ะ พอเขาไปแก้เสร็จปั๊บ ก็โดนหายนู่นนั่นนี่ แต่หลวงพ่อที่แก้ พอจิ้มปุ๊บ หลวงพ่อทักก่อนเลย เพราะหลวงพ่อก็จะมีญาณมีเซนส์ของเขาใช่ป่ะ พอท่านทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปฏิบัติมาเยอะ เออ อารมณ์ประมาณนั้น ช่วยคนมาเยอะด้วย ช่วยมาสามแสนกว่าคนเงี้ย พอหลวงพ่อจิ้มปุ๊บ แก้ให้ของออก ก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงพ่อก็ทักบอกว่า เฮ้ยเนี่ย พ่อแม่เขา แต่ก่อนทำปูแกะปูใช่ไหม คือเขาก็บอกว่าใช่ ก็อารมณ์ประมาณนี้นึกออกไหม คนที่เห็นก็คือเห็น คนที่แม่งไม่เห็นเก๊ก็คือเก๊ ใช่ไหม ส่วนผม ผมก็อ่ะ ผมเห็นผมก็บอก พอไปจิ้มมา อ่ะรู้แล้ว เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือกรรมที่เขาพิการที่มือ ติดมาจากการที่ พ่อแม่แกะปูปูอ่ะพอหักปูหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยมาโดนที่ลูกไง ตัดตัดปูนึกออกปะอารมณ์ประมาณนั้น คือมันก็ต้องดูย้อนว่าตกลงสรุปเป็นไรแปลว่า พ่อแม่ทำบาปไว้ทำเยอะส่งผลมาที่ลูกแต่ลูกโดนอะไรก็ไปโดนที่ตัวลูก พ่อแม่ก็ต้องมาดูแลสุดท้ายพ่อแม่ไม่ได้อยู่ดูแลใช่ไหม ลูกก็ต้องรับกรรมไป คืออันนั้นคือกรรมในมุมที่ ทำแล้วเห็น แต่ในมุมชื่อมุมอะไรเขาก็จะโดนอีกไง เขาก็อาจจะไปโดนเรื่องอ่ะอยู่ดีๆทำไมหมอดูมันมาเพราะมันติดมาจากชื่อโดนมาจากชื่อถ้าเขาเปลี่ยนชื่อชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น นึกออกไหม อาจจะลดทอนลงมาได้ เออ มันไม่ได้ไปเรียกศัตรูมาแฟนก็ไม่ได้เป็นศัตรูถามว่าแฟนเป็นศัตรูโดนอะไรครับ ทะเลาะหนึ่ง ถ้าอีกขั้นหนึ่งคือไปไงไปเลยไปไปจากชีวิตไม่ว่าจะ จากเป็นจากตาย อารมณ์ประมาณนั้นนะ เออใครชอบก็กดติดตามแล้วก็ดูไว้ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ก็ได้นะครับดูให้จบว่าศาสตร์ผมใช้อะไรมั่งเช็คอะไรได้บ้าง เช็คอะไรได้บ้างต้องไปย้อนดู อืม ย้อนดูหรือพิมพ์ไว้สงสัยก็พิมพ์ไว้แล้วกันว่าแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาตอบแล้วกันนะ โอเคนะครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้านผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรีส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้วเพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งละผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วเพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไรทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัวถ้าเช็ค เช็คเจาะลึกเช็คอะไรบ้างเช็ค ชื่อเลขบ้านเบอร์โทรทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณคนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหนมีสิทธิ์ทำให้เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อจากมุมคุณสะท้อนไปชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้ว ว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นการเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้น ทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ